สวัสดีนะครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับ วันนี้วิชาพละศึกษาของเรานะครับ มาเรียนกันในเรื่องกิจกรรมแบบผลัดครับ โดยคุณครูสถาพรลุนทอง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะครับ กิจกรรมแบบผลัด กิจกรรมแบบผลัดส่งผลดีต่อสุขภาพจิตอย่างไร กิจกรรมแบบผลัดเป็นกิจกรรมที่ผู้เล่นทุกคนจะได้ปฏิบัติกิจกรรมแบบเดียวกันจนครบทุกคน โดยอาจจะเป็นกิจกรรมแบบเดี่ยวหรือแบบกลุ่ม มีลักษณะการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ เคลื่อนที่ และใช้อุปกรณ์ประกอบ กิจกรรมแบบผลัดที่จะช่วยฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายมีดังนี้ 1.1 เขย่งสามเกลอ วิธีปฏิบัติ 1. ใช้กรวยหรือวัสดุอื่นวางห่างจากเส้นเริ่ม 5 เมตร 2. แบ่งผู้เล่นออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 3 คน 3. ผู้เล่นกลุ่มแรกยืนเป็นแถวหน้ากระดานหลังเส้นเริ่ม คนกลางใช้มือโอบเอวคนข้างซ้ายและคนข้างขวา ส่วนคนที่อยู่ข้างๆใช้มือข้างใดโอบเอวคนกลาง ยกขาข้างใดข้างหนึ่งให้เท้าพ้นพื้น เขย่งขาอีกข้างพร้อมๆกันไปอ้อมกรวย 4. เมื่อกลับมาถึงเส้นเริ่มให้กลุ่มต่อไปปฏิบัติเช่นเดียวกัน 5. หากมือที่โอบเอวหลุดหรือเท้าที่ยกสัมผัสพื้นให้มาเริ่มเล่นใหม่ที่หลังเส้นเริ่ม นักเรียนเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพประกอบนะครับ คนที่ อยู่แถวที่1นะครับ ก็จะปฏิบัติก่อนนะครับ โดยการวิ่งไปเนี่ยนะครับ ลักษณะตามที่ครูได้กำหนดไว้ในกิจกรรมเมื่อกี้นี้ว่าปฏิบัติอย่างไรนะครับ ผู้ที่อยู่แถวหน้านะครับ ก็จะต้องเป็นไงครับ ไปอ้อมกรวยนี้นะครับ แล้วกลับไปยัง จุดเริ่มต้นนะครับ โดยการที่ไปเป็นไงครับ ต่อท้ายแถวครับ แล้วให้กลุ่มต่อไปนะครับ ปฏิบัติเช่นเดียวกันนะครับ ดังภาพประกอบดังนี้เลยนะครับ 1.2 นะครับ การกระโดดเชือกมหาสนุกนะครับ วิธีการปฏิบัติก็คือผู้เล่นเนี่ยนะครับสองคนเนี่ยทำการเป็นไงครับแกว่งเชือก อันนี้ก็คือผู้เล่นคนที่1นะครับ อันนี้คือผู้เล่นคนที่2มีหน้าที่ในการแกว่งเชือกนะครับ จะต้องทำการแกว่งอยู่ตลอดนะครับ แกว่งอยู่ตลอดเลย ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยก็จะเข้าแถวตอนนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเข้าแถวตอนนะครับ อยู่บริเวณด้านนี้ นะครับ นี่การเข้าแถวตอน คนหัวแถวทำการวิ่งเข้าไปเป็นไงครับ แล้วก็ทำการกระโดดนะครับ นี่คือการทำการกระโดดเห็นไหมครับ อันนี้ทำการกระโดดนะครับ การกระโดดของเขาเนี่ยก็จะนับเป็นจำนวนครับนักเรียน โดยการจ้ำขึ้นเนี่ย5 ครั้งนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้วิ่งออกนะครับ แล้วกลับมาต่อท้ายแถวนะครับนักเรียนกลับมาต่อท้ายแถว คนต่อไปที่เข้าแถวรออยู่นะครับ ก็ทำการวิ่งเข้าไปที่เชือก แล้วก็กระโดดจำนวน5 ครั้งนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ติดต่อกันไป 1.3 นะครับ กลิ้งลูกบอลลอดอุโมงค์วิธีการปฏิบัติก็คือผู้เล่นเข้าแถวตอนห่างกันเป็นไงครับ2ช่วงนะครับ2ช่วงแต่ละคนเนี่ยยืนแยกเท้าคนหัวแถวเนี่ยจับลูกบอลยืนหันหน้าเข้าหาแถวนะครับกลิ้งลูกบอลด้วยมือเดียวให้ลูกบอลผ่านระหว่างขาของคนในแถวนะครับแล้วเข้าไปยืนเป็นไงครับหน้าแถวหันหน้าตามเพื่อนนะครับคนสุดท้ายของแถวจับลูกบอลวิ่งไปข้างหน้า แล้วกลิ้งลูกบอลเช่นเดียวกันปฏิบัติจนครบนะครับนักเรียน อันนี้ก็คือ วิธีการปฏิบัตินะครับอันนี้คือคนที่1นะครับคนที่1ทำการปล่อยลูกบอลเห็นไหมครับปล่อยลูกบอล เพื่อเป็นไงครับให้ลอดไปที่วางขาของเพื่อนนะครับให้ลอดไป นะครับอันนี้คือทิศทางของลูกบอล เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผู้เล่นคนที่1ที่ทำการปล่อยลูกบอลก็ต้องไปต่อท้ายแถวนะครับ ไปต่อท้ายแถวให้ผู้เล่น นะครับคนต่อไปมาแทนที่นะครับเมื่อปฏิบัติเสร็จนะครับผู้เล่นคนนี้ก็จะมาแทนที่นะครับ แทนที่วนแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ขาจะต้องไม่ สัมผัสลูกบอลนะครับผู้ที่โยนถ้าหากสัมผัสลูกบอลก็ต้องกลับมาเริ่มใหม่นะครับใครทำเวลาได้รวดเร็วนะครับ กลุ่มนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ชนะครับนักเรียน 1.4 นะครับกิจกรรมกินวิบากวิธีการปฏิบัติก็คือให้ผู้เล่นเนี่ยยืนเข้าแถวตอนนะครับปฏิบัติกิจกรรมในแต่ละฐานซึ่งอยู่ห่างกันประมาณ5เมตรนะครับดังนี้ กิจกรรมในฐานที่1นะครับฐานที่1คือการเลี้ยงลูกบอลนะครับด้วยเท้าไปยังฐานที่2นะครับแต่ละฐานก็จะห่าง5เมตรก็จะเลี้ยงด้วยเท้าเนี่ยนะครับไปในพื้นที่ของฐานที่2อาจจะมีการกำหนดจุดครับนักเรียน การกำหนดจุดเช่นเราอาจจะวางกลวยไว้นะครับอาจจะวางกลวย นะครับอาจจะวางกลวย ให้ผู้เล่นเนี่ยทำการเป็นไงครับเลี้ยงลูกบอลด้วยเท้านะครับไปในทิศทางแนวตรง นะครับแนวตรง หรืออาจจะดูแล้ว โหดกว่านิดนึงนะครับโหดกว่านิดนึงเช่นเพิ่มกลวย ครับมีการเพิ่มกลวยเห็นไหมครับ เพิ่มกลวยเราจะใช้กลวยกี่ใบก็ได้ตามเรากำหนดนะครับแล้วแต่นะครับแล้วก็ให้ผู้เล่นเป็นไงครับเลี้ยงซิกแซกครับนักเรียนเลี้ยงซิกแซก อันนี้คือในกรณีที่ ไม่เลี้ยงตรงนะครับเป็นการเลี้ยงซิกแซกนะครับ อยู่ในฐานที่1แล้วแต่ ว่าฐานนี้จะกำหนดในการเคลื่อนที่แบบใดนะครับ พอมาถึงในฐานที่2นะครับฐานที่2ก็จะเป็นการกระโดดเชือก10ครั้งนะครับเมื่อกระโดดครบแล้วจึงวิ่งไปฐานที่3อันนี้ก็จะมาจากฐานที่1เราทำการวิ่งมา เลี้ยงบอลมาในทิศทางแนวตรงหรือจะเป็นซิกแซกแล้วก็ตามเมื่อมาถึงในฐานที่2เป็นไงครับนักเรียนกระโดดเชือกครับขึ้นลงนะครับเป็นจำนวน10ครั้งนะครับ ขึ้นลงเป็นจำนวน10ครั้งเมื่อครบแล้วเราถึงจะมีการเปลี่ยนฐานนะครับ อันนี้ก็เป็นฐานกิจกรรมที่3นะครับคือการวิ่งอุ้มลูกบอลเนี่ยนะครับโดยไม่ให้บอลเนี่ยตกพื้นนะครับวิ่งจากฐานที่3ไปฐานที่4นะครับนักเรียนก็จะต้องมีการเป็นไงครับกำหนดนะครับกำหนดจุด เริ่มนะครับจากการหยิบลูกบอลนะครับแล้วก็กำหนดทิศทางการวิ่งนะครับก็วิ่งไปในแนวตรงนะครับวิ่งไป นะครับ เมื่อถึงเส้นนี้นะครับก็คือการสิ้นสุดในฐานกิจกรรมที่3นะครับแต่หากนักเรียนต้องการที่จะ สร้างความสนุกนะครับสร้างความสนุกนิดนึงนักเรียนก็เพิ่มกรวยนะครับเพิ่มกรวยจากปกติเนี่ยเรามีการวิ่งแนวตรงนะครับจากปกติเรามีการวิ่งแนวตรงทีนี้เราก็ทำการเป็นไงครับ วิ่งโค้งครับนักเรียนวิ่งโค้งลักษณะของการซิกแซกนะครับนี่คือลักษณะของการซิกแซก นะครับ ก็เป็นการเพิ่มกิจกรรมให้ดูสนุกสนานยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในกิจกรรมของฐานที่4นะครับเป็นฐานสุดท้าย นะครับก็คือใช้กลวยหรือวัสดุอื่นก็ได้นะครับทำให้เป็นหลักประมาณ2หลักนะครับ วางเรียงเป็นแนวนะครับห่างกันพอสมควรใช้เท้าเนี่ยเป็นไงครับเรียงลูกบอลซิกแซกอ้อมหลักนะครับแล้ววิ่งกลับมาต่อท้ายแถว นะครับเมื่อทำการครบเรียบร้อยแล้วนะครับในฐานนี้นักเรียนอาจจะตั้ง2นะครับ วนในลักษณะเป็นเลข8นะครับวนในลักษณะเป็นเลข8ห่างกันพอประมาณก็ได้นะครับนักเรียนนี่วนในลักษณะเป็นเลข8นะครับ แล้วกลับมานะครับกลับมาในทิศทางอันนี้ก็ถือว่าใครปฏิบัติเสร็จเรียบร้อยก็นั่งลงนะครับหรือว่าจะออกไปด้านนอกเลยก็ได้แล้วส่งบอลให้กับคนต่อไปให้ทำการปฏิบัติเช่นเคยแบบนี้นะครับใครใช้เวลาในแต่ละกลุ่มได้เร็วกว่ากันอย่างเงี้ยกลุ่มนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ชนะนะครับ ดังนั้นนะครับการฝึกกิจกรรมทางกายเนี่ยเป็นประจำนะครับจะทำให้การเคลื่อนไหวในการทำกิจกรรมหรือการทำงานในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เกิดความกระฉับกระเฉงได้ดีนะครับโดยเฉพาะการทำกิจกรรมแบบผลัดนะครับนอกจากจะทำให้ เราเกิดความเคลื่อนไหวได้ดีแล้วนะครับยังช่วยสร้างความสามัคคีในหมู่คณะอีกด้วยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนกับการเรียนในเรื่องของกิจกรรมแบบผลัดวันนี้นะครับ ก็ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนาะ กับการเรียนวิชาพละในรูปแบบของการเรียนออนไลน์เนี่ยการเรียนในเครื่องมือสื่อสารเนี่ย มันก็จะไม่เกิดประโยชน์เท่าที่ควรนะครับแต่ว่ากิจกรรมเหล่านี้นักเรียนสามารถจัดกิจกรรมแล้วเกิดขึ้นด้วย ตัวเองได้นะครับเกิดขึ้นด้วยตัวเองได้โดยการที่นักเรียนอาจจะมีกิจกรรมที่ฝึกที่บ้านนะครับโดยการ ใช้กิจกรรมวิบากนะครับไปใช้กับทักษะตัวเองหรือเราจะฝึกกระโดดเชือกด้วยตัวคนเดียวเงี้ยหรือเล่นกับน้องเล่นกับเพื่อนข้างบ้านนะครับแต่ต้องปฏิบัติ ตัว ตามมาตรการนะครับนักเรียนครับพยายามหลีกเลี่ยงนะครับการสัมผัสใกล้ชิดนะครับการกิจกรรมออกกำลังกายเนี่ยการที่เกิดภาวะของเหงื่อไหลไคลย้อยเนี่ยนะครับเกิดการ สารคัดหลั่งออกมาเนี่ยถ้านักเรียนไปสัมผัสไปถูกนะครับแล้วก็ นักเรียนสัมผัสโดยการ ป้ายหน้าป้ายตานะครับก็อาจจะทำให้เราเกิดโรคได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วการออกกำลังกายในปัจจุบันก็หลีกเลี่ยงนะครับถ้าหากว่ากลับมาสู่ภาวะปกตินะครับครูก็จะพยายามจัดกิจกรรมแบบนี้ให้นักเรียนได้เกิดความสนุกสนานนะครับได้เกิดความผ่อนคลาย นะครับเพราะฉะนั้นการเรียนของเราในช่วงนี้ก็เป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับนักเรียนภาระงานของครูในวันนี้นะครับก็ให้นักเรียนถ่ายภาพการเรียนนะครับแล้วก็ส่งไว้ใต้โน้ตนะครับส่งไว้ใต้โน้ตสำหรับป .6 เนี่ยที่มีช่องทางของกลุ่ม นะครับทางอัลบั้มในกลุ่มห้องนะครับทางช่องทางไลน์เนี่ย ครูก็อยากจะให้นักเรียนหลีกเลี่ยงนะครับไม่อยากให้นักเรียนส่งใส่ อัลบั้มนะครับเพราะว่างานของนักเรียนอาจจะหายนะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะลบงานได้นะครับรวมทั้งครูเองด้วยตรวจงานแต่ละครั้งก็ต้องลบทิ้งนะครับดังนั้นแล้วข้อมูลหลักฐานอาจจะไม่อยู่แต่ถ้านักเรียนส่งใต้โน้ตที่ครูส่งไว้ให้นะครับงานของเธอจะอยู่ในโน้ตนั้นนะครับแล้วครูสามารถตรวจจับได้นะครับนักเรียนสามารถหยิบดูย้อนหลังได้ด้วยว่านักเรียนส่งงานแล้วหรือยังนะครับจะสะดวกมากขึ้นครับนักเรียนสำหรับวันนี้เนาะบอยเองก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับสัปดาห์หน้ามาเรียนรู้กันว่าครูบอยจะสอนในกีฬาในลักษณะของออนไลน์ในรูปแบบใดนะครับครูพยายามจะสร้างสีสันให้มากที่สุดนะครับนักเรียนครับสำหรับวันนี้บอยเองขอ ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ